กลับมากับ Stardew Valley วันที่ 18 ฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ตื่นมาดูทีวี พรุ่งนี้ฝนตกทั้งวัน แล้วก็อะไรเนี่ย โลกสวยด้วยมือเราเหมือนเดิมนะครับ ดวง อ๋อ ไอฤดูหนาวใกล้เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ให้เราเลี้ยงสัตว์เนี่ยต้องมี ฟางให้สัตว์กินนะครับ หนึ่งยุ้งฉางเก็บได้240ฟางนู่นนี่นั่น โอเค วันหนึ่งสัตว์หนึ่งตัวใช้ฟางหนึ่งอันนะครับเฮ้ย เอาไปใส่บันเดิลนะครับผม อ๋อนี่เหรอเบเกอรี่อบแห้งโอเค สวยงามอยู่ ยังไม่ได้ทำเพิ่มนะครับ เดี๋ยวไอ้พวกนี้ไปเก็บก่อน ลก อะไรไปเก็บอีก เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นรีซอสนะครับแต่ว่าผมเอาไปเก็บรวมกับไอ้ monster root เจด มีอะไรอีกเพชร มีละเดี๋ยวผมเอาอันนี้ก่อน ทอง จีโอดมีไหมเอาเมื่อวันได้ไอ้นี่ออมนี้กับไอ้ลาวาจีโอด โอเคมาทุบแล้วก็ เอาอันนี้ไปเก็บ monster root ของฮีดรอปจากมอนไปเก็บ ระเบิดไปเก็บ เผลอวางนี้ กรีดเด้อ กดออกเล่นใหม่นะครับผม ถ้าเผลอวางแล้วแบบของหาย เอ้า ผมเผลอเอาไปรวม โอเค มันรุดมาอันนี้เดี๋ยวเก็บ ในอาหารแล้วกัน ไอ้วุ้น 2-3 ก้อนนั่นก็เก็บในอาหารแล้วกันมันเนี่ยละ นี่ เก็บเป็นในอาหารมันเนี่ยละอาหาร วุ้นแม่น้ำมี9ก้อนนะครับแล้วก็ เมียผมมันจะออกไปแล้ว มันกินอิ่มแล้วมันก็ออกไปนะครับไปอึ ผมเล่นไอของวันนี้จบเดี๋ยวผมก็นอนนะครับ เก็บเมล็ดก่อนเมล็ดพืช กล่องอ๋ออันนี้ เรามีที่ทุบแล้วนี่หว่าไม่จำเป็นต้องไปหาไอ้ช่างแล้วนะครับ อันนี้ไปเก็บ มีอะไรไปลงบันเดิลไหม นี่ นี่คว้าอะไรเนี่ย โอเคอย่างอื่นยังนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเลยรดน้ำบัวรดน้ำมาก่อน เพชรผมเอาไปให้เขาแล้วใช่ไหมโอเค มีแบตเตอรี่นะครับได้อะไรอะ Frozen Tear เดี๋ยวเอากล่องชี ทุบเอ้ากล่องชีใช้อ๋อต้องไปให้ไอ้ช่างที่เด็กทุบนะครับทุบตรงนี้ไม่ได้วะ นะ ต้องไปเสียเงินนะครับ เขาบอกว่าของดีต้องแบบลงทุนหน่อย ชีเป็นคนแบบลึกลับนะครับเป็น NPC ลึกลับแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่เจอนะครับยังเล่นไม่ถึงคอนเทนต์นั้น มิสเตอร์ชี ชีที่เขียนด้วยตัว Q กับตัว I นะครับ ซึ่งไอตัว Q เนี่ย เป็นเสียงชอช้างเพราะว่าอ่านแบบพินยินภาษาจีนนะครับ ให้อ่านแบบภาษาอังกฤษจริงๆตรงๆเนี่ยอ่านว่าคีมันก็ไม่ใช่ไง ต้นไม้โตแล้วนะครับเดี๋ยวผมเอา trapper มาแปะดีกว่า trapper ต้องใช้ไม้อยู่ดี นั่นแหละ ก่อนเด้อ รดน้ำต้นไม้ไปอันนี้มาจากไหน เพรฟ โบออกมันทำให้ต้นอื่นโตไม่ได้นะ มันจะมีบางต้นที่โชคดีโตปุบปับนะครับอย่างไอ้ต้นนี้ เลยรดน้ำก่อน แบตเตอรี่ไปเก็บอันนี้โดนฟ้าผ่าตุยน่าสงสาร ทำอะไรไม่ได้นะครับ ตุยตุยแล้วตุยเลย รดน้ำก่อน มีทักษะฟาร์มขึ้นแล้วว่ะเป็นเลเวลอะไรละแป๊บ9แล้วนะครับอีกเลเวลเดียวก็จะได้เลือกทางเลเวลผมเลือกอะไรนะ จำไม่ได้ไปดูแป๊บ ผมเลือกอ๋อพืชผัก เพิ่มมูลค่านะครับ มันจะมีพืชผักเพิ่มมูลค่ากับไอ ของจากสัตว์เฮ้ยอันนี้ก็โดนฟ้าผ่าว่ะ โดนฟ้าผ่า2ต้นเลย ก็มันไม่มีเสาเพิ่มมันเนาะ เสาใช้อะไรนะมันนี่แหละ นี่ไง แล้วค่อยทำเพิ่ม ปีนี้จะหมดนะ ได้อะไรอะ กับสตรอเบอรี่ตักแห้ง jasper เคยได้แล้วนะครับ jasper Frozen Tear เก็บ เอาผักไปเก็บอ่ะ ผลไม้ไปเก็บด้วย ตอนนี้ไป ขาย เอาขยะมาย่อยอันหนึ่ง จีโอทุบเสร็จแล้วเหรอ สรุปอันนี้ทุบไม่ได้จริงอ่ะ โอ เค แล้วก็เดี๋ยวเอา ขยะเก็บ แบตเตอรี่เก็บนะครับยังไม่รู้ว่าจะใช้ทำอะไรแล้วก็ เม็ดพืชเก็บ artisan ต้น maple syrup มีละ รดน้ำที่เหลือนะครับ เหลือต้นไหนไม่ได้รดต้นฝั่งนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเว็บเก็บเห็ดในถ้ำ ไม่สิมันเหมือนไม่ได้ลดยังไม่ได้ลดนะครับ ผมนึกว่าลดแล้ว มาดูดีๆอีกทีเอ้าสีนี่มันคือยังไม่ได้ลด เขาทำนะครับ ดูเห็ด เห็ดมาแล้ว เห็ดอะไรมาก็มาเถอะ แล้วก็ เดี๋ยวไปส่งอันนี้ให้ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ พอหมดนะครับเดี๋ยววันนี้1 ทุ่มอย่าลืม ได้ jasper อีกละ เก็บ แล้วก็ เอามาทำไม ขยะ เห็ดไปเก็บก่อน เก็บ ข้าวโพดฝักก่อนเกะกะ เดี๋ยวเอาจีโอดไอ้ mystery box ไปทุบนะครับเอา jasper ไปเก็บ ปลาเลยนะรัดเมาส์แบฟใช่ไหม ไปกินปลาร่วมกับเรานะครับ เอาสิเอ้ย สิ่งนี้ไปให้แล้วกัน ที่ผมไปดูในเมืองก่อนนะครับว่าแบบเผื่อมีภารกิจอะไรประหลาดๆแล้วก็เดี๋ยวลงไปโบกไม้ อ๋อเจออบิเกลฮัลโหล ไออบิเกลกับเซบาสเตียนมันชอบอันนี้นะครับ มันชอบเรื่องลึกลับ เดี๋ยวนายกอย่าเพิ่ง วันนี้วันเกิดป้ามานีนะครับผม โกส อะไรอะ โกสนี่ตัวไหนไอพีนั่นเหรอไม่ค่อยเจอเลยนะ โอเครับ quest ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมต้องไปอ่านดูนะครับว่าไอแมงโกสเนี่ยมันอยู่ชั้นไหน ว่า ชั้นล่างๆนี่ผมไม่เจอแล้วนะครับเหมือนอยู่ชั้นประมาณ50-60ป่ะ โหได้ระเบิด แล้วก็ อันนี้ไป บริจาคนะครับพิพิธภัณฑ์ Donate to Museum เอ้าอันนี้มีแล้วเดี๋ยวไปใส่ bundle นี่มา นี่วันนี้แล้วกันโอเคแล้วก็เหลือ bundle จะเต็มแล้วนะครับเหลือแค่เนี่ยมันติรุตเชล อ๋ออันนี้ใส่ตัวส้มบ้านลูอิสด้วยไปใส่ bundle แล้วก็ไปตีไม้ แล้วก็ถ้าเหลือเวลาลงไปลงดันล่าผีล่ามอนผี ไม่รู้ว่าอยู่ชั้นไหนไปดูแป๊บ ได้หมวกนะครับอันต่อไปเป็นเครื่องอบแล้วก็อันนี้4อัน หมวกอะไรอะ หมวกกีฬาอีวะ เราดูดีขึ้นมาเลยนะจากตอนแรกเราดูเป็นเค้งดักเด็กนะ ดูชายหาดก่อนไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไม่ได้มาดูหลายวันนะครับแล้วก็มีของจริงด้วย ตัวนี้ก่อน เมล็ดพืช ได้ไอเมล็ดบรอกโคลี หอยนางรม หอยกาบ มีหอยเม่น ตากำลัง โอเคเดี๋ยวไปตีไม้นะครับผม ลืมตีไม้นี่หมดหวังเลยนะครับตัดออกไปเลยว่าจะทำ quest ไอโรบินสำเร็จ เดี๋ยวเขย่าถังขยะก่อน ในแว่นตา เขย่าแต่ละทีลุ้นนะครับเรากำลังเขย่าอ่ะแล้ว NPC เดินออกบ้านมาพอดี จะอีฮันนี่ มาคุยขยะอะไรบ้านฉันอะไรอย่างเงี้ย ภาพลักษณ์ที่เราสร้างมาเสียหมดนะครับ โหมนเพียบ กว่าเราเหงา จิ้มก่อน เอานึกว่าตายแล้ว เริ่มง่วงนอนละ แล้วก็เพลงในป่าซินเดอร์แซมนี่ก็แบบ ได้จีดแล้วก็ ที่นี่ชี้ทีเดียวตุย ตายละ โอเคผมลืมไปว่าผมต้องไปส่ง quest ของพ่อมดนี่ เดี๋ยวผมตีแมงนี้ก่อน ตัวหนึ่ง เอ้าน้องไปอยู่ตรงนั้นได้ไง พ่อมดไม่แน่ใจว่าปิดกี่โมงน่าจะปิด 2 ทุ่มเหมือนบ้านอื่น เนี่ยข้างล่างเนี่ยเดินผ่านไปผ่านมา กล่องชีอีกแล้ว เดี๋ยวพีนะครับ ลงไปแค่พี2ตัว ผมอ่านก่อน ว่าพีอ่ะเอ้ยโหด ผมไปเปิดไอ้วิกิก่อนครับว่าไอ้ผีเนี่ย มันอยู่ชั้นไหน ผมเปิดจากในมือถือเอา หาเป๊ป ผีอยู่ชั้น51ถึงชั้น79นะครับคือ50ถึง80โอเค ผีมี2แบบอีวะเอามี3แบบนะครับ ผมเคยเจอแต่แบบแรกแบบเดียว50ถึง80โอเคเดี๋ยวไปลงชั้น50กัน ไอ้ bundle จะเสร็จยังอ่ะ bundle เหลืออะไรอ่ะ ไม่ใช่ อันนี้หรือเปล่าไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ไงอันเนี้ย จะเสร็จละเรามีลอนติรุเชลละไม่รู้ว่าไอ้ดิมิเทียสไปหามาจากไหนนะครับ อยู่ก็มาให้เราเฉย แล้วเราขาดของสิ่งนี้พอดี ผมไปลงดันไม่ทันอ่ะ มันไม่ลงแล้วเนาะตีไม้ดีกว่า ไปใส่ bundle ก่อน ไอ้หญ้าตรงนี้มันยุกยิกยุกยิกนะครับเห็นหลายทีแล้ว มันน่าเอาเคียวเกี่ยวจริงๆ เก็บระเบิดก่อนนะครับระเบิด เอาไอ้ กินไปเก็บทองแท่งจึกๆไปเก็บ หลอมทองแท่งใหม่นะครับ ขยะในมือเรา เข้าเครื่องรีไซเคิลโอเค บอกเก็บ เอาจีโอดมา อันนี้ก่อน ผมเพิ่งเอากล่องชีไปอันนี้นะครับแล้วก็มันกลับมาอีก แล้วก็เอาอันนี้ไปเก็บ เม็ดไปเก็บ แล้วก็เห็ด เอาเห็ดนี้ออกมา เสร็จนี้ แล้วก็จีดนะครับจีดไปเก็บนี่ จีดหรือหยกนั่นเอง ไปใส่บันเดิลก่อน คือความจริงผมก็เว็บไปลงผีได้อยู่นะตอนนี้มันเพิ่ง 3:40 แต่ผมไม่ได้เอาสวาปมา วันนี้ก็เดินกลับแล้วกัน ไอ้บูเลตินบอทนะครับ ไม่ใช่นี่ดิ ครบแล้วได้อะไรเอ่ย เครื่องรีไซเคิลขยะนะครับผม ซึ่งเรามีอยู่แล้วก็ตื่นเต้นมากที่ได้เพิ่ม เขาบอกว่าปรับแค่2ผีนะครับอาจลงไปอาจจะเจอผีเลยก็ได้ เฮ้ยอะไรอ่ะ มีอะไรไม่รู้นะครับ เอา เข้าคาสินเลยนะ โชว์ come stand next to the fire pit I feel great เขาบอกว่าให้มาผิงไฟใกล้ๆกัน นู่นนี่นั่นฉันรู้สึกดี ก็เขารู้สึกดีกับเรานะเพราะเราให้ของขวัญหัวใจน่าจะ7-8ดวงแล้วมั้งเอา เขาบอกว่าตอนแรกอะ ขอโทษนะที่ทำให้แบบ เรา เสียอะไรนะ ไม่ไว้ใจเขาอะไรเงี้ยนู่นนี่นั่น เขาทำตัวของเขาเองอะไรเงี้ย แล้วก็ I show you something come inside เขาพาเราไปดูอะไรนะครับ นั่น มีเสียงเจ๊ะ เขาสอนทำวิธี ทำไอ เหยื่อตกปลานะครับผม เขาสอนทำไอตัวนี้นะครับไวเบดไม่เนี่ยละ นี่ เดี๋ยวออกมาขุดไอเมล็ดพืชตรงนั้นนะครับตรงนั้นมีเมล็ดพืช ผมนึกว่ามอนเป็นต้นไม้ยืนต้นนะครับ ชั้น50ถึงชั้น80นะครับผมลองลงไปดู คิดว่าจะเจอไหม บ้าน อันนั้นผมก็ไม่ได้ไปลงนะครับ บ้านที่ชวนไปกินปลา ให้เราเอาปลาไปแล้วนางจะไปทำปลานึ่งเรากินด้วยกัน ไม่มีอ่ะผีอ่ะ ทีนี้ไม่เจอ ใส่พรุ่งนี้ได้มาลงอีกทีนะครับตัดไม้เสร็จก็ค่อยมาลง นี่ทำไมดันนี้มันลึกจัง ไป เจอแล้ว แต่ก็ยังขาดอีกตัวนะครับ ผมต้องการ2ตัว อุ้ยดอกอันนี้ด้วยว่ะปลาผี แป๊บกำลังมองมันกับมอนเวลาอย่าเพิ่งหมด อีกตัวหนึ่ง ที่นี่อีกตัวหนึ่ง บนขวาบน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาลงไอหาผีอีกตัวนะครับ ผีไม่นู่นอ่ะแต่ผมกลัวกลับบ้านไม่ทันเนี่ย เดี๋ยวผมว่าผมกลับบ้านไม่ทันเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาลงอย่าโลภ เงินมีตั้ง 7,000 อ่ะเงินหายนี่คือกรีดนะ ไม่ถือนั้นมาด้วยไงไอ้อะไรนะ ไอ้สวาปอ่ะ ถ้าถือสวาปมานี่ quest เสร็จไปแล้วเนี่ย สิ่ง ไป ไม่ทันครับกะจะตัดต้นไม้เล่นลืมไปว่ามันตีหนึ่งละ เอาจีโอดไปทุบอีกอันนึงแล้วก็แบบนอน ก็เอาโฟเซนเทียกับจิตมาเก็บ ปลาผี เดี๋ยวถังขยะมี2ถังแล้วนะครับเอาตั้งไหนอีกถัง ช่างมันนะรับก่อน ไม่ทัน วันนี้ไม่นอนบังนะครับ โอ้ฟาร์มเลเวล9แล้ว ของป่าก็เลเวล9แล้วนะครับ เฮ้ยทำเสาเรียกฝนได้แล้ว เสกฝนได้นะครับผมทำให้ วันนั้นฝนตก เดี๋ยวผมขอดูไอ้เสาเรียกฝนก่อนว่ามันยังไง เสาเรียกฝน นี่ Hardwood truffle oil โอ้ต้องเลี้ยงหมูนะครับ ถึงจะมี truffle oil แล้วก็พายทา อ๋อ ชอใช้ปุ๊บต้องรอพรุ่งนี้นะครับ ว่าต้องรอลุ้นว่ามันจะแค่เพิ่มโอกาสนะครับ ที่ฝนจะตก บางทีอาจจะไม่สำเร็จ โอเคครับผมตัดจบของวันที่ 18 เพียงเท่านี้นะ